โอ้คนเขมรถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับเพราะล่าสุดทางรัฐบาลกัมพูเชียได้มีการเปิดเผยว่าเตรียมเป็นหนี้กันบานเบอร์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าปีหน้าเดี๋ยวรัฐบาลจะไปขอกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศมาเพิ่มเติมอีก 2,000 กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโอ้ my god ก็ครับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกวันนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเป็นเดือดเป็นร้อนกันแทบจะทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกๆคนรู้กันกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศในโซนอาเซียนที่มีหนี้สินเยอะบานเบอะกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตามในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าหนี้ที่กัมพูชาเป็นมากที่สุดก็คือทางประเทศจีนนะครับรองมาก็จะเป็นทางฝั่งยุโรปซึ่งกู้มาจากธนาคารของทางฝั่งยุโรปเขาก็มีเงินจากหลายๆประเทศรวมกันไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสก็คือรวมๆกันมาให้กู้ แล้วอันดับ3เนี่ยที่กัมพูชาเป็นหนี้บานเบิกก็คือทางประเทศญี่ปุ่นส่วนประเทศยิบย่อยเล็กๆน้อยๆอย่างพี่ไทยเรากับเกาหลีใต้อินเดียอะไรนี้ก็มีการให้เงินกู้กับกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนับเอาแค่นี้เนี่ยปัจจุบันก็ทำให้ประชาชนชาวเขมรนั้นเป็นหนี้กันจนชั่วลูกชั่วหลานเป็นร้อยๆปีแล้วนะคิดง่ายๆนับแค่หนี้ของจีนเนี่ยขนาดขายประเทศทั้งประเทศเผลอๆยังใช้หนี้ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยถึงมีกลุ่มทุนจากจีนเข้าไปลงทุนค่อนข้างจะมากเนื่องจากก็น่าจะเป็นข้อตกลงของทางรัฐบาลแคนโบเดียว่าถ้าหากรัฐบาลจีนให้เงินกู้กับเราเดี๋ยวเราจะอนุญาตให้คนจีนนั้นเข้ามาเปิดกิจการที่เขมรได้ตามสะดวกซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนจีนเนี่ยที่ทำอาชีพผิดกฎหมายถึงได้ไปโผล่เปิดบริษัทใหญ่โตที่กัมพูชากันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ก็ตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในแต่ละพื้นที่นะครับอย่างไรก็ตามณแค่ปัจจุบันนี้คนเขมรก็ช้ำชอกกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วแต่ประเด็นคืออยู่ดีๆนะครับเมื่อช่วงวันที่ 4 ที่ผ่านมาทางรัฐบาลกัมพูชาได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องการกู้หนี้อีกแล้วโดยเขาประกาศว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยกัมพูชามีแผนที่จะขอกู้เงินจากต่างประเทศอีกครั้งโดยจำนวนเงินที่กู้เนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 2,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งมันก็เลยทำให้คนเขมรเข้ามาตั้งคำถามไว้เยอะแยะเต็มไปหมดว่าโอ้จะกู้อะไรมาเยอะแยะขนาดนั้นหนี้เก่ายังใช้ไม่หมดเลยทำไมจะต้องไปกู้มาอีกซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็มีการออกมาชี้แจงจากทางรัฐบาลด้วยนะว่าทำไมพวกเขาถึงต้องมีการไปขอกู้เงินมาเพิ่มเติมเขาบอกว่าคาดการณ์ว่าในช่วงปี 2568 ในปีหน้านะครับกัมพูชาน่าจะมีรายได้เข้าประเทศอันนี้คือหมายถึงรวมทั้งภายในประเทศและก็นอกประเทศ รวมๆเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่ราวๆ 7,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้คือรายได้ทั้งหมดแต่ประเด็นคือรายจ่ายที่ทางรัฐบาลจะต้องจ่ายออกไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ 8,700 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและเขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับว่าไอ้เงินที่รัฐบาลจะต้องใช้จ่ายออกไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่หลักๆก็น่าจะเป็นหนี้สินที่จะต้องใช้หนี้กันไปเรื่อยๆนั่นแหละคือรายรับตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะขาดอีกค่อนข้างมากก็เลยมีความคิดว่าถ้าหากรายได้มันขาดแล้วก็ไม่อยากจะเสียดอกเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ทางเดียวที่จะทำได้คือการไปกู้หนี้จากประเทศอื่นๆเข้ามาโปะหนี้เก่าเท่านั้นเองโอ้แล้วหนี้มันจะไม่ยิ่งเน่าไม่ยิ่งพอกเป็นหางหมูไปหรอครับเนี่ย ส่วนในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเขาก็มีการบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่าเงินที่จะกู้ในปีหน้ามันเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ก้อนนะครับคือก้อนที่จะกู้จากต่างประเทศมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่จะมีการกู้เงินจากบริษัทภายในประเทศอีกประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้โหทำไมกู้เงินจากบริษัทภายในประเทศน้อยจังเลยครับเนี่ย ซึ่งเบ็ดเสร็จมันก็จะรวมๆอยู่ที่ 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละเอาไปจ่ายหนี้นะครับ และนี่เนี่ยก็ยังไม่นับรวมไปถึงเรื่องที่ว่าในปีหน้าเดี๋ยวรัฐบาลจะต้องมีโครงการในการทำโน่นทำนี่นั่นอีกต่างๆนานาเผลอๆอาจจะมีการกู้มากกว่าจำนวนนี้เข้าไปอีกและนี่แหละมันก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยค่อนข้างจะเซ็งแซ่กันไปตามๆกันว่าอะไรวะวันๆรัฐบาลไม่มีอะไรจะทำแล้วหรอมัวแต่จะหาเรื่องกู้เงินชาวบ้านชาวช่องเขามาแล้วที่เคยบอกว่าในปี 2550 กัมพูชาจะเป็นประเทศที่รวยและเป็นมหาอำนาจของอาเซียนสรุปแล้วคือมันจะไปรวยได้ยังไงถ้าหากเรายังคงมีหนี้สินพอกบานเบิกขนาดนี้แล้วก็มีการบ่นด่าตามภาษาของคนเขมรเขานะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันไว้เนี่ยพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ายืมเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่เชื่อได้เลยว่าจะเข้ากระเป๋าคนใหญ่คนโตของเขมรเยอะมากพอที่จะทำให้พวกเขานั้นกระเป๋าตุงไปเป็น10 ปีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลทำไมถึงจ้องแต่จะกู้เงินจากต่างประเทศทุกๆปีทำไมถึงไม่มีข่าวว่ากัมพูชาเริ่มจะใช้หนี้จากต่างประเทศได้บ้างประเทศในแถบอาเซียนนี้เราขอกู้เงินจากพวกเขาแทบจะครบทุกๆประเทศแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียเราก็เป็นหนี้พวกเขาทำไมถึงไม่มีข่าวว่าเราใช้หนี้พวกเขาบ้างเลยที่ผมเม้นแบบนี้คือผมอยากจะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ผมอยากจะรู้ว่ารัฐบาลชุดนี้ทำอะไรเพื่อประชาชนจริงๆบ้างหรือเปล่านอกจากหาเรื่องกู้เงินจากต่างประเทศอื่นๆเข้ากระเป๋าของตัวเองคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชาก็คือแค่มองไปรอบๆแล้วก็ดูซิว่าใครที่เรายังไม่ได้ขอยืมเงินจากเขาบ้างแล้วก็แค่ติดต่อไปขอยืมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายืมเงินใครจริงๆก็ควรที่จะพยายามหาเงินคืนเขาก่อนไม่ใช่ก้อนแรกยังไม่คืนแล้วจะไปยืมก้อนอื่นๆมาอีกประชาชนกัมพูชาก็จะยิ่งจนหนักเข้าไปอีกแล้วเงินที่ยืมมาเนี่ยไม่เห็นจะเอามาบริหารบ้านเมืองให้มันดีขึ้นเลยประชาชนก็ยังคงอยู่กันแบบจนๆเหมือนเช่นเดิม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจะยืมอะไรกันนักกันหนาพอสักทีเถอะกะจะให้คนเขมรใช้หนี้กันจนยันชั่วลูกชั่วหลานกันเลยหรือไง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของเราบอกว่าภายในปี 2050 กัมพูชาของเราจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยสรุปแล้วคือเราจะรวยเพราะการเป็นหนี้แบบนี้ใช่หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลชอบอ้างว่าเดี๋ยวเราจะต้องรวยกันในหลังจากนี้แต่ถ้าทุกคนลองดูในความเป็นจริงกัมพูชามีทีท่าว่าจะร่ำรวยขึ้นมาบ้างหรือเปล่าก่อนหน้านี้ทองเราก็ต้องเสียให้กับคนอื่นรัฐบาลชุดนี้บริหารเงินให้คนทั้งประเทศนั้นเป็นหนี้กันจนบานตะไทย รวมไปถึงตัวของรัฐบาลเองด้วยตอนนี้ก็เป็นหนี้ที่ไม่สามารถที่จะชำระได้ตอนนี้กัมพูชาทรัพยากรในประเทศก็ค่อยๆลดหายไปทีละนิดทีละน้อย ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะมีวิธีไหนที่จะหาเงินมาใช้หนี้พวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งรัฐบาลจำเป็นจะต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อที่จะตามประเทศเพื่อนบ้านให้ทันแม่นี่หมายถึงประเทศไทยใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าหากเราไม่ยืมเงินจากต่างประเทศไม่มีทางได้เลยที่กัมพูชาของเราจะมีเศรษฐกิจและมีนักท่องเที่ยวที่โตตามพวกเขาได้จงอย่ากลัวการเป็นหนี้คนรวยทุกๆคนเขาร่ำรวยด้วยการเป็นหนี้กันทุกๆคนพวกเขาใช้เงินทุนจากการกู้ยืมเงินจากธนาคารคนจนอาจจะกลัวการเป็นหนี้แต่รับรองได้เลยว่าถ้าหากเรากู้เงินมาแล้วรู้จักใช้เราจะรวยได้ในอนาคตคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสนับสนุนให้กู้เงินก้อนนี้เพราะถ้าเทียบสัดส่วนเงินแค่ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับเงินก่อนหน้านี้ที่กัมพูชากู้มาก่อนโดยตลอด 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าจิบจิบ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะประมาณสัก 97-98% ก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่กับการกู้หนี้ยืมสินในปีหน้าของทางรัฐบาลกัมพูชานะครับเพราะพวกเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเดี๋ยวพอเอาเงินมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยเงินมันก็จะอันตรธานหายไปโดยไม่มีสาเหตุนะครับแล้วก็ไม่มีการลงทุนพัฒนาประเทศอะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนในก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็ยังมีประมาณสัก 1-2% นะยังคงออกมาสนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยกู้เงินต่อไปนะครับเพราะยังไงการพัฒนาประเทศเพื่อที่จะให้มันทัดเทียมกับประเทศไทยหรือว่าประเทศเวียดนามเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับเพราะว่า2ประเทศนี้เนี่ยนำหน้าพวกเขาไปไกลมากๆถ้าไม่มีเงินทุนก็คงจะตามไม่ทันนะครับก็สนับสนุนให้เป็นหนี้กันต่อไป แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบกันด้วยกันละกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันสวัสดีและสวีดัสครับ